ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันขอนำเสนอสารคดีก้าวเพื่อชัยชนะโดยมูลนิธิชัยพัฒนาในตอนที่ชื่อว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวบนพื้นที่ดินเปรี้ยวค่ะเรื่องราวของการพัฒนาสู่แบรนด์ภัทรพัฒน์และการถ่ายทอดองค์ความรู้จากการแก้ไขปัญหาเกษตรกรรมตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก่อเกิดเป็นชัยชนะจากการพัฒนาโครงการศึกษาทดลองการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นดินในตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกได้พลิกฟื้นจากดินเปรี้ยวที่ยากจะปลูกพืชชนิดใดๆให้เติบโตมาเป็นพื้นดินที่เกษตรกรทำนาปลูกข้าวเลี้ยงปลาทำสวนผักผลไม้ได้ผลอุดมสมบูรณ์และวันนี้นะคะยังทำหน้าที่เป็นแปลงทดลองถ่ายทอดองค์ความรู้แก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวให้แก่ประชาชนได้นำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ที่นี่คือตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก วันนี้วิถีชีวิตของเกษตรกรที่นี่ ทำนา ปลูกข้าว เลี้ยงปลา ทำสวนผักผลไม้ ไม่ต่างจากเกษตรกรที่อื่น แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ คือแผ่นดินผืนนี้ เคยยากจะปลูกพืชชนิดใดๆให้เติบโต หรือเลี้ยงปลาใดๆให้มีชีวิตอยู่รอดได้
ก็สมัยก่อนเป็นนาแล้วก็ปล่อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะเพราะว่าดินเปรี้ยวค่ะไม่รู้จะทำยังไง ดินเปรี้ยวคือในน้ำนี่ก็คือน้ำก็จะใสมากมองเห็นข้างล่างเลยอ่ะแล้วก็เป็นกรดนะน้ำฝาดเปรี้ยวจนฝาดพืชมันก็ไม่ค่อยโต ก็เลยเปลี่ยนที่จะปลูกพืชอย่างอื่นก็เลยเห็นว่าไผ่มันค่อนข้างง่ายกับการทำงาน
คือดินถ้ามันเป็นดินเปรี้ยวคือทำอะไรมันก็จะไม่งามอย่างส้มก็เป็นใบแก้วง่าย อย่างลูกกล้วยกล้วยหอมนี่ก็ ลูกมันจะน้อยแล้วมันไม่ดก แล้วหวีก็จะน้อย พอของมันไม่ดีอ่ะพ่อค้าก็ไม่อยากได้ของนะทุกอย่าง
ทำนามาประมาณสักแปลงนี้ได้ประมาณ5 ปีแล้วครับพี่เมื่อก่อนตอนทำตอนดินเปรี้ยวมันผลผลิตมันได้น้อยฮะเวลาเราหว่านข้าวไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ต้นฮะขึ้นได้ต้นจริงแต่มันก็จะตายฮะยืนต้นตายฮะโอ้โหพี่ <laughs> ท้อมากฮะ มันไม่เป็นอย่างที่ ตรงความคาดหมายฮะคือว่าหนี้สินเราก็ต้องกู้ยืมมาและเก็บเกี่ยวทิ้งมันไม่ได้อย่างที่เราตั้งเป้าไว้พี่บางครั้งก็บอกพ่อพอเหอะไม่ไหวก็อย่า
โดยอย่างแรกนะครับพื้นที่ดินเปรี้ยวอ่ะน้ำในพื้นที่ดินเปรี้ยวเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นกรดเวลาเราขุดสระแล้ว ความเปรี้ยวจะขึ้นมาเวลาเติมน้ำก็คือจะมีเหล็กออกไซด์ตัวเหล็กตัวนี้จะทำให้น้ำเปรี้ยว ซึ่งเราไม่สามารถเลี้ยงปลาได้ นะครับ ก็คือมันจะเป็นปัญหาอย่างมาก ซึ่งการที่เราใช้เลี้ยงปลาเนี่ยถ้าเป็นปลาหนังอย่างพวกปลาดุกปลาสวายเขาจะเกิดแผล พอเกิดแผลปุ๊บราคาตกไม่โตไม่กินอาหาร ค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะว่าสมัยก่อนเทคโนโลยีเกี่ยวกับการใช้วัสดุจะน้อย
ในอดีตที่ผ่านมา จังหวัดนครนายกมีปัญหาน้ำท่วม ฝนแล้ง และปัญหาดินเปรี้ยว ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 400,000 ไร่ หรือ11%ของพื้นที่ บ้านพริกมีพื้นที่ดินเปรี้ยวประมาณ 20,000 ไร่ จนกระทั่งพุทธศักราช 2540 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเห็นปัญหา โครงการศึกษาทดลองการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงเกิดขึ้นในที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนา ณ ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เพื่อศึกษาทดลองหาวิธีทางธรรมชาติ ในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว และน้ำเปรี้ยว และศึกษาทดลองการทำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ บนพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด โดยมีวิธีการจัดการดินและน้ำที่เหมาะสม
ที่บรรณานครนายกนั้นมีผู้มีจิตศรัทธาได้ถวายที่มาแล้วที่นั้นก็มีปัญหาติดมาด้วยคือดินเปรี้ยวก็แสดงวิธีการแก้ไขดินเปรี้ยวไปซะเลย นะครับจะได้เป็นประโยชน์กับพื้นที่ที่เหลือถ้าหากเราทำสำเร็จ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชาว เกษตรกรทั้งหลายเนี่ยได้นำมาวิธีการของเรานั้นไปใช้ในพื้นที่พระองค์ท่านก็ได้เริ่มมีพระราชกระแสรับสั่งให้แบ่งพื้นที่เป็น3ส่วนด้วยกันนะครับก็เอาแนวทางแกล้งดินเนี่ยของนราธิวาสที่นั่นดินเป็นกรดมีแร่กำมะถันขึ้นมาก็ใช้วิธีการเดียวกันใน50ไร่ไร่ลองเอาวิธีการที่ทำนราธิวาสมาใช้ที่ โดยคร่าวๆคือขุด2สระด้วยกัน และให้ เอาน้ำเนี่ยไปล้าง ท่านบอกเราใช้วิธีการซักผ้า <laughs> ใช้เครื่องซักผ้า นะครับซักผ้าเอาน้ำเข้าไปล้างดิน แล้วให้ลงไปในบ่อหนึ่ง แล้วน้ำจืดขึ้นไปล้างดินอีกแล้วกลับไปที่บ่อหนึ่งหมุนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย จนกระทั่ง มันลดความเปรี้ยว ลงและสามารถดำเนินการเกษตรได้ อีกแปลงหนึ่งให้ผสมผสานใช้น้ำล้างด้วยแล้วก็ใช้ปูนมานลองผสมผสานกันเพื่อเปรียบเทียบว่าสองแปลงนั้นจะแก้ไขปัญหาความเปรี้ยวได้ อันไหนแบบดีกว่ากันแปลงที่3นั้นเป็นแหล่งฝึกอาชีพอะไรต่ออะไรต่างๆนี่เข้าไประยะแรกนั้นอาจจะปลูกอะไรไม่ขึ้นเพราะความเปรี้ยวเยอะยังจัดอยู่ยังแรงอยู่รุนแรงอยู่แต่ว่าพอชะล้างไป ได้สักพักหนึ่งดินก็มีคุณภาพดีขึ้นความเปรี้ยวก็ลดลง พอลดลงเสร็จก็ เริ่มทดลองปลูกพืชปลูกอะไรต่ออะไรต่างๆกรมสมเด็จพระเทพในระยะถัดมาก็บอกลองพืชอย่างอื่นไปลงด้วยนะครับแม้กระทั่งดอกไม้เมื่อแถวบริเวณนั้นอาจจะเอาดอกไม้มาขายอะไรแต่อะไรมันขึ้นเร็วขึ้นเร็วตัดเร็วได้และได้เร็วคือสรุปว่าลองทดลองทุกอย่างนะครับตั้งแต่ข้าวบริโภคจนกระทั่งดอกไม้ดอกไร่นะครับพืชอะไรสำเร็จก็บันทึกเอาไว้บันทึกเอาไว้นี่พอรอบๆข้างที่ลักษณะเขาดินเปรี้ยวเขาไม่รู้จะแก้ไงนั้นพอเขาเห็นแปลงอันนี้ตรงกับที่พระองค์ท่านสั่งบอกว่าบางทีอย่าไปพูดชาวบ้านเขาบางทีเขาไม่เชื่อเราทำให้เขาดู นะครับทำให้เขาดู นั้นอย่างน้อยเขาแล่นผ่านมาเอ๊ะมันไม่เคยปลูกอะไรได้ทำไมแปลงนี้มันปลูกได้ ก็เริ่มสนใจแล้วพอสนใจเราก็ให้ความรู้เลย นะครับเวลานี้บริเวณดังกล่าวนี้ก็หมุนเวียนเข้ามาหาความรู้พอได้ความรู้เสร็จก็นำไปใช้ในแปลงของตัวเอง
ผมนับว่าโชคดีที่ได้เข้าเฝ้าท่านตอนท่านเสด็จไปที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน เมื่อปี 41 ผมก็ยืนส่งเสด็จแล้วท่านหันหน้ามาเจอผมท่านก็รับสั่งว่าฉันมีที่ดินเปรี้ยวที่บ้านนานะเปรี้ยวมากเธอไปช่วยฉันหน่อยท่านก็เสด็จประทับรถที่นั่งไป ผมก็เลยต้องมานั่งทำงานตั้งแต่ปี 41 มาจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ก็เหมือนการบ้านที่ท่านมอบให้ ดินเปรี้ยวในจังหวัดนครนายกเนี่ย มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะเป็นร้อยๆปีแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิด แล้วก็จะพบมากในพื้นที่ราบลุ่ม ฝั่งทางด้านใต้ของจังหวัดนครนายก แต่นี่ดินเปรี้ยวเนี่ยเราจะสังเกตยังไงถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยสังเกตดูนี่จะเห็นว่าถ้าขุดลงไปลึกประมาณ50 เซนจะพบ จุดปะสีเหลืองฟางข้าว ภาษาทางวิชาการเรียกสารประกอบเจโรไซต์เราแปลเป็นไทยว่าจุดปะสีเหลืองฟางข้าวมันต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ อันที่สองพวกกกชอบขึ้น อันที่สามสังเกตน้ำที่ขุดจะใสเหมือนตาตั๊กแตนเลยสารประกอบอลูมิเนียมเนี่ยในดินเปรี้ยวมันจะละลายเพราะว่าความเป็นกรดของมันนึกภาพออกไหมน้ำขุ่นเราใช้อะไรแกว่งสารส้มสารส้มนี่คือสารประกอบอลูมิเนียมนั่นเองมีอลูมิเนียมละลายออกมามาก มันก็ทำให้น้ำใส ทำให้ ดินเหนียวตกตะกอน กลายเป็นน้ำใส ดินเปรี้ยวนี่ปกติแล้วนี่ในอดีตที่ผ่านมานี่ก็ชาวบ้านนี่ก็พยายามใช้ทำนาแต่ว่าก็ไม่มีการแก้ไขอะไรมากดินเปรี้ยวเริ่มมีการพัฒนาเกิดขึ้น วิธีการแก้ไขสมัย ในอดีตที่ผ่านมา ก็ใช้ปูน ปูนที่ใช้ก็ส่วนใหญ่เป็นปูนมานนอกจากปูนไม้มีหลายอย่างเช่นพวกโดโลไมต์เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตกับแมกนีเซียมคาร์บอเนตหรือว่าหินปูนบด แล้วไอ้ปูนขาวนี่เป็นปูนที่เราผสมกับซีเมนต์เพื่อทำสิ่งก่อสร้างไง จนกระทั่งพบโดยสรุปแล้วว่าการแก้ไข ปัญหาดินเปรี้ยวนี่มีกติกาอยู่4ข้อด้วยกัน คือข้อหนึ่งใช้น้ำชะล้างดินเปรี้ยว อันที่สองใช้ปูน อันนี้ก็เป็นการแก้โดยตรง อันที่สามเราต้องรักษาระดับน้ำใต้ดินให้อยู่ประมาณระดับไม่ต่ำกว่าเมตรเพื่อป้องกันไม่ให้ดินข้างล่างถูกอากาศปลดปล่อยกรดกำมะถันขึ้นมา อันที่สี่เพื่อทุ่นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแล้วเราต้องพยายามคัดพืชทนเปรี้ยวมาปลูกยกตัวอย่างเช่นข้าวอ่ะก็ปรากฏข้าวที่ทนเปรี้ยวได้คือข้าวหอมมะลิกข41กข43กข49และไรซ์เบอร์รี่อันนี้ก็ปลูกแล้วก็ได้ผลดี มายืนต้นพืชผักสวนครัวอะไรตรงนี้มันต้องมีวิธีการไม่เหมือนทำนา ทำนาน้ำขังได้ไม่เป็นไร แล้วมันต้องการน้ำขังด้วยนะใช่ไหม แต่ถ้ามันเป็นพืชพวกนี้ต้องมีการยกร่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านทรงบอกว่าดินเปรี้ยวต้องระวังนะยกร่องไม่ให้เอาดินข้างล่างขึ้นมาข้างบนในหลวงท่านสั่งไว้ไม่ให้เอาดินเลวมาทับบนดินดีเพราะฉะนั้นข้างๆก็จะขนาบด้วยดินเปรี้ยวแต่ตรงกลางนี่เป็นดินหน้าดินเดิมที่เราดันขึ้นมาแล้วก็ปลูกต้นไม้ตรงกลาง ดินเปรี้ยวเราจะปลูกตรงกลางร่อง เห็นไหมอันนี้ก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นวิธีการที่ พระราชพระอยู่หัวท่านทรงคิดขึ้นมานะ และสิ่งที่จะทำได้อีกอันหนึ่งคือเรื่องดินเปรี้ยวเนี่ย คือทำรูปแบบทฤษฎีใหม่ พูดถึงสภาพพื้นที่ของดินเปรี้ยวเนี่ยเหมาะในการทำทฤษฎีใหม่เพราะเป็นที่ราบลุ่ม สามารถขุดสระได้มีน้ำขัง นะ อันนี้สำคัญละ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งของแปลงที่หนึ่งซึ่งในหลวงรับสั่งว่าแปลง Pre New Theory คือแปลงทฤษฎีใหม่เบื้องต้นท่านรับสั่งให้ขุดสระสองสระ แล้วพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ดัดแปลงหมดนั่นคือท่านให้ผลักหน้าดินออก ไปกองไว้ข้างๆ และดินที่ขุดจากก้นสระนี่เอามาวาง ซ้อนบนดินล่าง แล้วก็ผลักหน้าดินที่เรา ย้ายไปไว้ที่อื่นกลับมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแปลงนี้ทั้งแปลงหน้าดินจะดำเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเราก็มีการทดลองหนึ่งมีการยกร่องปลูกไม้ผล โดยไม่ใช้ปูน แล้วเราก็ปลูกไม้ผลหลากหลายชนิดเช่นมะม่วงขนุนฝรั่งน้อยนา แปลงนี้ได้ผลผลิตปีนี้ได้ดีเป็นพิเศษ ในขณะเดียวกันเราก็มีที่เหลืออยู่อีกด้านหนึ่งฝั่งนั้นชิดแปลงด้านนั้น เป็นแปลงทดลองปลูกไม้โตเร็วโดยไม่ต้องมีการปรับปรุงดินไม่มีการอะไรทั้งสิ้น อันนี้เป็นรูปแปลงนาที่เราทำขึ้นมาซึ่งไม่ใช่ปูนเหมือนกัน แต่ใช้น้ำชะล้างมันก็ได้ข้าวตอนนี้ก็ได้ประมาณ50ถังต่อไร่ แล้วเลยไปจากนู้นเห็นไหม แล้วก็ทดลองปลูกพวก ผักสวนครัว โดยไม่ใช่ปูนเหมือนกันแต่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปรากฏว่าหลายอย่างขึ้นได้ดี ราคาดีด้วยเช่นถั่วฝักยาวพริกมะเขือข้าวโพดไอ้เนี่ยเมื่อแรกๆนี่ไม่ได้เลย ผ่านไปสัก5 ปีถึงจะได้ผล แต่ว่าไอ้พวกพืชผักนี่ ก็จะได้ผลเพราะอย่างที่พูดนะที่นี่หน้าดินมันดำหนา ขณะนี้เรามายืนอยู่แปลงทฤษฎีใหม่ ซึ่งเราเรียกว่าแปลงที่สองรูปแบบทฤษฎีใหม่ มี3รูปแบบด้วยกัน ขนาดแตกต่างกัน6 ไร่8 ไร่และ10 ไร่ แต่ว่า สัดส่วน มีครบตามหลักเกณฑ์ก็จะเป็นสระน้ำ 30% นาข้าว 30% ไม้ผล 30% และที่อยู่อาศัย 10% สัดส่วนของทฤษฎีใหม่เนี่ยปรับได้ตามความเหมาะสมอย่างที่นี่เราเลือก10 ไร่เท่ากับเกษตรกร1รายอีกรายมี8 ไร่อีกรายมี6 ไร่แต่ที่เราดูแล้วเนี่ยพื้นที่ดินเปรี้ยวอย่างเงี้ยสัก8 ไร่นี่เหมาะละ สามารถกินได้ คอนเซ็ปต์ของมันมีองค์ประกอบครบเพื่อการยังชีพ เช่นมีข้าวไว้กิน เหลือกินไว้ขาย มีผลไม้รากไม้ ซึ่งเหลือกินไว้ขาย มีสระน้ำสำหรับเสริมน้ำถ้าขาดแคลน แล้วมีบ้านที่อยู่อาศัย แล้วรอบบ้านก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักสวนครัว อันนี้คือคอนเซ็ปต์หมายความว่าไร่นาหนึ่งไร่นา มีองค์ประกอบครบหมด ราษฎรไม่อดตาย อันนี้แหละคือหัวใจ คือพวกนั้นเงินทองไม่รั่วไหลออกไปข้างนอก เรามีคอกหมู นี่เลี้ยงหมู มีล้าไก่ ไก่พื้นเมือง ปกติแล้วดินเปรี้ยวเนี่ยเขาจะใช้ทำนาอย่างเดียว ไม่มีสวนผลไม้ไม่มีความหลากหลายไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ทำให้เกิดความหลากหลายขึ้นมา ชาวบ้านก็มาดูแล้วก็ ถ้าชอบใจก็เอาไปใช้
พอโครงการเริ่มเข้ามาความเริ่มมีการใช้ปูนเข้ามาเนี่ยการทำเกษตรการทำประมงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นสังเกตได้เดี๋ยวนี้ถ้าผ่านไปที่ไหนก็จะเห็นบ่อปลาเนี่ยเขาจะใช้ความรู้องค์ความรู้ตรงนี้มาช่วยปล่อยปลาอย่างสมมติบ่อหนึ่งงานปล่อยปลาหมื่นตัวเขาจะเหลือผลผลิตอยู่ได้ประมาณแค่ไม่เกิน300หรือ400โลเองแต่พอมาถึงปัจจุบันได้มีการปรับปรุงน้ำในการใช้วัสดุปูนขึ้นมาเราสามารถเพิ่มผลผลิตได้จาก พื้นที่เดียวกันปล่อยปลาเท่ากันอาจจะได้ 3-4 ตัน ต่อครั้งต่อขอบที่เราเลี้ยงนะครับตัวนี้
แต่พอดีว่าได้ปูนจากโครงการฮะ ก็เลยเอามาใส่ชวนพ่อขอทำเรื่องขอเขาว่ามาใส่ ผลผลิตตอนยังไม่ได้ใส่ปูนไร่หนึ่งอยู่ประมาณ60ถังแล้วพอเวลาได้ปูนจากโครงการมาเอามาใส่ไร่หนึ่งก็ได้ประมาณ 80-90 บางครั้งก็อาจถึง1เกียนต่อไร่มันมีกำลังใจทำครับ มันตามเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้ครับ
พอปรับสภาพดินแล้วมันถึงจะงาม ผลผลิตมันจะทั้งดกทั้งดีกว่า มันจะงามกว่าที่ดินเปรี้ยวเยอะ หวีหนึ่งจะมีลูกเยอะ แล้วก็ลูกกล้วยก็จะดกหลายหวี ถ้าเราของเราสวยงามอะไรเงี้ยแม่ค้าเขาก็อยากได้เขาก็ตีราคาแพงให้เรา มันก็ดีทุกอย่างนะครับผม เพราะ ทำอะไรมันก็ไม่ค่อยเป็นโรคเท่าไหร่
ก็มีโครงการแนะนำแล้วก็เอาปูนมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้มาใส่นะก็ลองใส่กันดูเพราะทุกคนก็ปฏิบัติกันอย่างนี้ก็ดีขึ้นในสภาวะน้ำหรืออะไรก็จะดีขึ้นกว่าจะปล่อยปลาได้อะไรได้ก็หลายปีนะ น่าจะ 4-5 ปีนะที่ว่าจะทำอะไรขึ้นมาได้เนี่ย
จากแปลงศึกษาทดลองการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวโดยวิธีธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการใช้วัสดุปูน บนแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ สู่แปลงศึกษาทดลองที่ทำหน้าที่ต่อยอด พัฒนาสร้างมูลค่าเพิ่มในพื้นที่ดินเปรี้ยว เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชดำริให้ทดลองปลูกพืชน้ำ เช่นกก ซึ่งเป็นพืชที่สามารถเติบโตในพื้นที่ดินเปรี้ยวนำมาทอเป็นเสื่อกก รวมถึงปลูกไม้ดอก ไม้ประดับ เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่เกษตรกร
ตอนนั้นท่านมาทรงงานเมื่อปี 41 แล้วท่านบอกพื้นที่นี้ น่าจะปลูก ไม้ดอกไม้ประดับ เพราะท่านเห็นคลอง15เนี่ยปลูกไม้ดอกไม้ประดับเต็มเลย แล้วก็ส่วนหนึ่งประมาณ 30% เราก็มา ยกล่องปลูก ไม้ดอกไม้ประดับ ส่วนใหญ่เราก็ไม่มีความหลากหลายมากจะเป็นเรื่องของโกศลเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ตัดยอดขาย ที่เหลือก็เป็นพื้นที่นาทั้งหมดเนื้อที่ปลูกข้าวก็มีประมาณ20 ไร่ได้นาเราก็ปลูกเอาไว้หนึ่งขยายพันธุ์ข้าว แล้วก็เหลือแล้วก็ขายข้าวลงสีอะไรเป็นต้น
วันนี้โครงการศึกษาทดลองการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว ยังคงทำหน้าที่เป็นเหมือนโรงเรียนแห่งการพัฒนาให้แก่ประชาชนและเกษตรกรได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ และน้อมนำแนวทางในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวตามพระราชดำริ องค์ความรู้ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานไว้ เพื่อนำไปใช้ในการทำเกษตรกรรมของตนเอง รวมถึงถ่ายทอด พัฒนา ส่งต่อ เกิดเป็นความยั่งยืน งอกงาม บนพื้นดินของประชาชน จนเรียกได้ว่า นี่คือชัยชนะของการพัฒนาอย่างแท้จริง
อันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งในการถ่ายทอดเทคโนโลยี ซึ่งได้จากการที่พระองค์ท่านให้ทำงาน ทดลองศึกษาวิจัยโครงการแกล้งดิน ที่นราธิวาส เป็นจุดที่เอาแนวความคิดต่างๆ ที่นั่นมาใช้ประยุกต์ที่นี่ จนกระทั่ง เป็นรูปร่างขึ้นมาทุกวันนี้ ความจริงแล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ท่านมีพระดำริขึ้นมาสอดคล้องกับโครงการที่ท่านตั้งใจไว้ก็คือจะเอาน้ำจากเขื่อนขุนด่านปราการชลมาใช้ในการพัฒนาที่ดินเปรี้ยว นะคนก็จะถามว่าอ้าวมีน้ำมีท่าแล้วจะพัฒนายังไงอ่ะจะไปดูที่ไหนจะดูนราธิวาสก็ไม่ไหว ก็ผมก็คิดในใจนะ ว่าท่านก็คงหวังให้ประชาชน หรือคนสนใจเรื่องดินเปรี้ยวมาดูงานที่นี่ แล้วผลงานไปใช้ ในการพัฒนาพื้นที่ตัวเอง ตอนแรกยากนะกว่ามันจะหายเปรี้ยวเนี่ยใช้เวลานะ 2-3 ปีแรกนี่แย่เลย น้ำก็ยังเปรี้ยวดินก็ยังเปรี้ยวต้นไม้ที่ปลูกก็พูดง่ายๆไม่ค่อยงามเท่าไหร่ พอความเปรี้ยวลดลง ต้นไม้ก็เริ่มงอกงามขึ้น จนกระทั่งทุกวันนี้
ที่นา20ไร่ ต้องทำกินในครอบครัวอีก4ชีวิตฮะ อยู่ได้ครับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อีกครับคือจาก เมื่อก่อน กินอดๆอยากๆก็พอมีกินขึ้นฮะ
พอดินดีอ่ะทำอะไรมันก็ดีไปหมดอ่ะดินอะไรผักเผือกอะไรมันก็จะงามไปหมดทุกอย่าง
องค์ความรู้ที่ได้จากพระองค์ท่านนะครับก็คือเราได้ปรับเปลี่ยนชีวิตคือเกษตรกรได้ผลผลิตมากขึ้นเหมือนการทำทฤษฎีใหม่ นะครับก็มีอยู่พออยู่พอกินนะครับที่เหลือเราก็ขาย แนวคิดของพระองค์ท่านนะครับก็เหมือนกับการให้เบ็ดตกปลาเพื่อที่เราจะได้ไปหามีปลากินมีของใช้มีพืชพันธุ์ที่ว่าพอทานในครอบครัวแล้วนะครับก็ที่เหลือเราก็จำหน่ายอยู่ในครอบครัวเป็นการทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่เดือดร้อนก็คือไม่ต้องไปดิ้นรนมีอาชีพนะครับมีรายได้จากการทำอาชีพของเราเองไม่ต้องพึ่งพา อาศัยคนอื่น
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนั้นคือสังคมแห่งการเรียนรู้เนี่ยพระองค์ท่านเป็นต้นฉบับในเรื่องนี้จริงๆเลยนะครับเพราะว่าทุกโครงการไม่ใช่เข้าไปช่วยประชาชนเฉยๆแต่ทุกโครงการที่ไปเนี่ยจะเป็นแหล่งเป็นบทเรียนแล้วก็ต้องถอดบทเรียนให้ได้แล้วก็สามารถสอนชาวบ้านขยายผลต่อไปด้วย ผมคิดว่าคุณค่าในส่วนนี้ เราอาจจะไม่เห็นเป็นตัวเงิน นะครับแต่ความจริงประโยชน์มหาศาลเลยคิดดูสิครับถ้าเกิด มี10 รายเข้ามาแล้วก็กลับไปทำสำเร็จในพื้นที่ นะครับผลผลิตไปคูณได้10นะครับแต่เรามองไม่เห็นเพราะผลผลิตเป็นของชาวบ้านแล้ว แต่การถ่ายทอดความรู้ออกไปเนี่ยผมคิดว่ามีค่ามหาศาลผลสุดท้ายเราชนะได้เอาชนะความเปรี้ยวได้ นะเอาชนะเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้แล้วผลสุดท้ายการพัฒนา อย่างยั่งยืนก็เกิดขึ้น
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ